สวัสดีค่ะ ทางสำนักงานประกันสังคมนะคะ ได้ประกาศจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรของผู้ประกันตนนะคะ ผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ทางสำนักงานประกันสังคมของจังหวัดปทุมธานีนะคะ ได้มีหนังสือส่งมา ที่ทางบริษัทนายจ้างนะคะ ขอความร่วมมือให้แจ้งพนักงานรับประโยชน์ทดแทนกรณีสงเคราะห์บุตรผ่านบริการพร้อมเพย์นะคะ สำนักงานประกันสังคมจะจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แทนการยื่นสำเนาหน้าบัญชีเงินฝากธนาคาร ซึ่งเริ่มให้บริการตั้งแต่ 18 สิงหาคม 63 เป็นต้นมานะคะ ทางสำนักงานประกันสังคมจังหวัดปทุมธานีนะคะ จึงขอความร่วมมือพนักงานที่มีรายชื่อตามเอกสารที่แนบมานะคะ ให้ ใช้บริการ ผ่านพร้อมเพย์ของธนาคารนะคะจำนวน 17 แห่ง โดยกรอกแบบหนังสือยินยอมใช้บริการผ่านพร้อมเพย์ที่แนบมาด้วยนะคะ นี่ก็เป็นหนังสือยินยอมที่ใช้บริการพร้อมเพย์นะคะ กรณีรับเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ ก็จะมีให้ลงชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็ เลขประจำตัวประชาชนหมายเลขโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ให้กรอกว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือ 39 นะคะ ส่วนรายชื่อธนาคารนะคะที่สามารถสมัครพร้อมเพย์ ผูกกับบัตรประชาชนที่จะรับเงินสงเคราะห์บุตร กับสำนักงานประกันสังคมได้นะคะ ก็มีธนาคารกรุงไทย ออมสิน กรุงเทพ กสิกรไทย ไทยพาณิชย์ ทหารไทย กรุงศรีอยุธยา UOB ธนาคารอิสลาม ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารทิสโก้จำกัด ธนาคารแลนด์แอนด์เฮาส์ ธนาคาร CIMB ไทย ธนาคารไทยเครดิต ธนาคาร ICBC ไทย แล้วก็ธนาคารอื่นๆนะคะ ถ้าใครที่ไม่มีธนาคารที่กล่าวมาข้างต้นนี้นะคะ ก็ให้ติ๊กที่อื่นๆนะคะ แล้วก็ ระบุชื่อของธนาคารลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เพื่อนๆเตรียมตัวกันนะคะ ที่จะไปสมัครพร้อมเพย์ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนกับธนาคารนะคะ ใครใช้ธนาคารไหนก็ผูกกับธนาคารนั้นนะคะ ย้ำนะคะต้องเป็นการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะคะ การผูกบัญชีกับ หมายเลขโทรศัพท์จะไม่สามารถใช้งานได้นะคะ เพื่อนๆต้องไปสมัครใหม่นะคะ ใครที่มีแอปธนาคารก็ให้ทำผ่านทางแอปธนาคารนะคะ ถ้าใครไม่มีนะคะก็สามารถที่จะทำผ่าน ตู้ ATM ได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่มีทั้งโทรศัพท์ แล้วก็ทำไม่เป็นนะคะ ก็สามารถที่จะไปติดต่อกับธนาคาร ของที่เรามีบัญชีอยู่นะคะ แล้วก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าสมัคร บริการพร้อมเพย์นะคะ ให้เขาผูกบัญชีให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอนำข่าวสารมาฝากกันเท่านี้นะคะ โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ